นี่ค่ะ เม็ดข้าว แล้วก็จิ้ม หยอด จิ้ม หยอด จิ้ม หยอดนะคะ นี่ค่ะ จะหากล้ามาดำก็ต้องลงทุนเยอะ มัดละ 10 บาทนะคะ เราประหยัดต้นทุนก็งี้เลย วิธีทำนาลมๆ ใช้มือเรานี่แหละ ง่ายประหยัดดีค่ะ นี่เลยค่ะ ต่อไปก็รอดูผลงาน ว่าจะเกิดแบบไหน จะเกิดหรือไม่เกิดต้องรอดู อีกอาทิตย์หนึ่ง ร้อนมากเลยค่ะ ก็เลยต้องมาหยอดแบบนี้ จะไม่มาซ่อมก็เสียดายค่ะ กลัวไม่ท่วม ถ้าไม่ท่วมเม็ดข้าวจะสวยมากเลยค่ะ นาทุ่ง เนี่ย นิ้วเลยนะคะ ใครสนใจนำไปปฏิบัติตามก็แล้วแต่นะคะ ตามสบายเลยค่ะ ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะคะ เอาเลยนะคะเนี่ย แบบนี้เลยค่ะ จิ้ม จิ้มหยอด จิ้มหยอดค่ะ เนี่ย ทั้ง 5 นิ้วเลยค่ะ เนี่ย ตอนนี้ก็หยอดได้พื้นที่เกือบจะห้องหนึ่งแล้วนะคะเนี่ย ดูสิคะ ไม่มีข้าวเลย แค่นี้ก่อนนะคะ ทำงานก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ตกอีกแล้ว ข้าวฉันจะงอกไหมเนี่ย ไอ้ตรงไม่มีน้ำก็ไม่มี ไอ้ตรงมีน้ำก็ท่วม ข้าวไม่งอก โอ้ย ชีวิตชาวนา ตาย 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 ตกได้ตกดี โอ้ย สงสารเด้ข้าว ดูสิคะ หนักเลยนี่ สูบออก ฝนก็มาอีกแล้ว กลับมาจากซ่อมข้าว มาถึงบ้านฝนก็ตกอย่างแรง ดูสิคะท่านผู้ชม โอ้ย ตก ตก อันตรงที่เขาให้ตกก็ไม่ยอมไปตก ไอ้ตรงที่เขาไม่อยากให้ตกก็ตกได้ตกดี โอ้ย โอ้ ลม ลมแรงนะเนี่ย ลมมาจากไหนเนาะ มันคือมีลม โอ้ โอ้ ดูสิคะ ลมแรงมาก โอ้โห ดีนะที่กลับมาบ้านก่อน ไม่งั้นคงออกมาไม่ได้ ดินเหนียว ตอนเราทำงานเมื่อกี้แดดเปรี้ยง แทบจะเป็นลม มาถึงบ้านฝนตก โอ้ บรรยากาศวันหนึ่ง เอาใจยากแท้ ท่านผู้ชม อันนาโคกก็มีน้ำ นาลุ่มไม่มีน้ำ ข้าวไม่เกิด นาโคกมีน้ำ ข้าวเกิด แต่กะปูกิน โอ้ย ตาย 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 ทำนาปีนี้ ยับเลย បងប្អូន เกิดมาฮอยดามซี โอ้ย ปูเยอะมาก หยุดแล้ว ฝน 3 นาที ตกได้ 4 นาทีแต่ก็แรงหนัก ทางโน้นน่าจะยังไม่หยุด ทิศเหนือของหมู่บ้านน่าจะยังไม่หยุด ฝนฟ้ามืดทางโน้นเลยค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ตกอีกแล้ว ตกทุกวันเลย ที่ให้ตกก็ไม่ไปตก ที่ไม่ให้ตกก็ตกได้ตกดี ข้าวจะเกิดไหม โอ้ย ว้าวุ่นจัง